เนี่ยผู้บ่าวผู้สาวมาพร้อมกันเลยเอาจะไปหาใครดีอ่ะอู้ไปหาลูกชายคนโต <laughs> ดูครับตามพี่ชายไปแล้วนุ่น จะ เอาอีกแล้วแม่คันเจอใครไม่ได้ตามตูดทุกทีเลยเนี่ยนะ เอาแม่คัน อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับบ้านได้ สวยแล้วแม่คุณเอ้ยค่อยๆไปสิลูก นี่ ครับ นั่นแน่มาเจอคุณแม่ละ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะออกมาก็เริ่มเลยนะ เอาผู้จัดการ ถือทองถือทอง มาลุยลุยลุย ไม่ยอมเดินอ่ะ มา ไปแล้วครับ ไปถ้วยทอง ผู้จัดการแม่ขันไปแล้ว ตามไปกันครับ มามาถ้วยทองมา รีบเดินเลยนะครับแม่ขันรู้ว่าพี่ชัยเขาเดินออกนำหน้าเนี่ย ตามตูดไปเลย เร็วมาก นี่ครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะจะไปอาบน้ำนะครับวันนี้ คือวันนี้น้ำประปาไม่ไหลนะจำเป็นแล้วนะจำเป็นให้แม่ขันต้องไปอาบน้ำที่สระน้ำใหญ่นะ จะต้องสาดน้ำให้เอา ไปลูกไป เฮ้ย วัวเล็กเฮ้ย วัวน้อย ตามแม่ขันละ เอ้ยเอ้ยขันขัน เอ้ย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  โอ้โหแม่ขัน เห็นวัวแล้วกลัวนะ อ้าว เอ๊ะทำไมเจ้าถิ่นเยอะจังแถวเนี้ย ต้องหลบครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอใครบ้างเนี่ยไปอาบน้ำวันนี้ แต่ละวันพันเรื่องราวนะครับ แม่ขัน เอาอีกแล้ว ไล่เจ้าถิ่นเขาอีกแล้ว ค่อยๆย่างลูก ค่อยๆย่าง ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบร้อน เขาไม่ได้ไปไหนหรอก สระน้ำก็อยู่ที่เดิมมันเลย จะรีบไปไหน วันนี้ไม่ได้เจอลูกชายบอก กลัวจะไม่ได้เจอลูกชายประมาณนี้ ถึงรีบเดิน มาถึงหัวฝาย ถึงคุ้มประปาแล้วยังไม่เจอใครเลยนะ ไม่ขัน <coughs> โอ้โห ขอเสียงทำไมเอาเสียงตดล่ะ <laughs> ออกทั้งสองข้างเลย ข้างหน้าก็ออก ข้างหลังก็ออกนะ แม่ขันเอ้ย วันนี้ควานทิวไปพาแม่ขันไปกินน้ำนะครับ น้ำไม่ไหล พาไปกินน้ำที่สระน้ำใหญ่ โอ้โห สปาโคลนมาเลยครับ เรียบร้อย น้ำทั้งวันยังไม่ไหลครับ ต้องพาน้องช้างของเราออกมาอาบน้ำกินน้ำอยู่ที่นี่ โอ้โห นี่ไงเพื่อนเต็มไปหมดเลย โอ้โห ว้ายว้ายว้าย มีเพื่อนเยอะนะฮะนี่ ที่ไหนได้เพื่อนมาอยู่นี่นี่เอง เพื่อนๆก็อาบน้ำกันหมดละ โอ้ไม่เจอลูกสาวคนโต เอาอีกแล้วจ้า ลูกสาวคนโต ไปเลยไปเลยไม่ต้องฉาบฉวย <laughs> เดี๋ยวจะไม่ขึ้นน้ำ ไปไปไปลูกไปอาบน้ำก่อน
ยังไงว่าจะปั่นเขาปั่นจีนด้วยไหม
ไปอาบน้ำก่อนเร็วไม่คัน นั่นนั่นเสร็จละบานนี่เสร็จละบานนี่เอา มาลงน้ำให้ดอกเด้อบาน มาเจอลูกสาวคนโตไม่อยากจะลงน้ำแล้วไม่คัน ไปเลยไปเลยไปเลย
มุดลงมุดลง มุด ลงไปยังเราบ่มุดเนี่ยมุดลง
วันนี้ถึงข่าวจำเป็นเราจะต้องพาแม่ขันมาอาบน้ำที่นี่นะ เพราะว่าน้ำประปาของเราไม่ไหลนะครับ ต้องได้มาอาบกับเพื่อนๆนะครับวันนี้
มุดลงมุดลง
นี่ผู้บ่าวบัวทองโอ้ ผู้บ่าวบัวทอง ลูกพ่อผางนะครับ คุณยายขึ้นแล้วคุณยายอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แม่ขันต้องอาบน้ำคนเดียวอีกแล้ว มาถูถูถูทั้ง อาบน้ำวันแรกนะครับนี่ ไม่รู้อยู่ <laughs> อยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะแม่ขันเจอลูกสาวอยู่ข้างบนด้วย เอ้ยเนาะ อาบน้ำให้แล้วก่อนเดี๋ยวค่อยไปนะ กลัวไม่เจอลูกสาวบ่ เออเนาะ จริงๆเลยแม่คุณขนุนนาง เอาผู้ใดมาอีกแล้วบ่นี่
ได้อยู่เนาะ
คุณแม่ดีน่านะฮะแม่ดีน่า เอาวุ่นวายแล้วแม่ขัน เจอใครผ่านหน้าไม่ได้เอาตามเขาไปอีกแล้วไปหยังขัน สิไปหยังขัน เอา เจอเพื่อนไม่ได้แม่ขัน
เที่ยวให้เสียงเนี่ย
โอ้โหโหน้องตองลงแรงจัง พี่ชัยก็มาครับ โอ้ผู้บ่าวผู้สาวเข้ามาพร้อมกันเลย เนี่ยผู้บ่าวผู้สาวมาพร้อมกันเลยเอาจะไปหาใครดีอ่ะอู้ไปหาลูกชายคนโต <laughs> ดูครับตามพี่ชัยไปแล้วนุ่น จะกินน้ำหรือเปล่านั่นน้ำก็ไม่กินแล้วเนี่ยทีนี้ เอารู้สึกยังไงนี่ คงจะว่า เอาขันเงินน้อย โอ้โห ขันเงินน้อยมาละ เอาอีกแล้วแม่ขันเจอใครไม่ได้ตามตูดทุกทีเลยเนี่ยนะ เอา สิไปยังกะวะ นึกว่าลูกสาวอีกบ่ บายดูตามขันเงินน้อยไปละ เอาเลยเด้อบัด เอา ไปคู่กับแม่ขันเงินน้อยละเอาแม่ขัน โอ้ยเนาะใจของนางนี่ทำด้วยอะไรเนาะ เจอใครไม่ได้ทักทายหมดอยากจะได้เป็นลูกเป็นเต้าอยากจะนี่เป็นเพื่อน เอาละเด้อ ดูครับตามขันเงินน้อยไป ขันเงินน้อยอายุ12 ปี ประมาณนี้ครับ ดูครับความสุข ที่ได้มาเจอเพื่อนๆนานแล้วนะครับไม่ได้มาท่าน้ำนี้ นานแล้วด้วยไม่ได้เจอกับเพื่อนๆนะฮะ โอ้โห ดูครับ เพื่อนขึ้นมาละแม่ขันจะอยู่หรือเปล่าแม่ขันก็อยู่ไม่ได้อะแม่ขันเดินตามเขามาอีก โอ้ยเนาะ คุณแม่น้องโพนะนี่โพทอง นี่คุณแม่ลูกสองนะครับยังสดๆยังหนุ่มๆครับ คนสวย โอ้โหโหบัวตองรีบไปไหนล่ะบัวตอง เดี๋ยวจะเหยียบคนหลายเด้อ เอาไหมคัน อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับบ้านได้ สวยแล้วแม่คุณเอ้ยค่อยๆไปสิลูก นี่ โอ้โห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  โอ้พี่ชัย ห่าวบอกพี่ชัย ห่าวดองดองเจอผู้สาวห่าวดองดอง มันต้องจกเศร้าไวๆ นะครับ นั่นแน่มาเจอคุณแม่ละ ดูครับ ตามรีบตามเพื่อนเลยนะแม่ขัน เนี่ย ครับ ขึ้นน้ำรีบเลยแม่ขัน กลัวไม่ทันเพื่อน โอ้ยเดินเบาๆก็ได้แม่ขันเอ้ยค่อยๆย่างลูก รีบไปไหน โอ้โหวันนี้มาเจอเพื่อนเยอะเลยนะครับวันนี้
บ๊ายบายครับผม
โอ้น้องน้ำมนต์ รีบวิ่งกลับบ้านเลย นี่ ดักรอนะ ว้าว
โอ้ย
นั่นนั่นนั่น ภูผาต้องเก็บไปให้นะ น้องบัวตอง แม่ขัน แล้วก็พี่ชัยตามหลังกันมานะครับก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ สำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแม่ๆไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับผม